หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไจ้ไค่เล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการไจ้ไค่เล่าเจ้าปากันในวันนี้เมื่อแลงวันศุกร์สุดสัปดาห์สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ้า สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงแลงเป็นต้นไปจะอี้อ่าปากันกับรายการไจ้ไค่เล่านะเจ้าและวันนี้จงจะรายงานตัวพุ่มพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีร่วมลิงก์สัญญาณพิกัดพื้นที่เชียงใหม่กว่าสามสิบสถานีและก็จังหวัดลำพูนแห่งสองสถานีรายการจะถูกรีรันในวันติดนะเจ้าขอบพระคุณนักๆไว้งามๆกันเลยเนาะและแน่นอนรายการของเราสนับสนุนโดยโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่วันนี้ใส่เสื้อขาวมาด้วยนะเจ้าและ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะขอบพระคุณนักๆปอไปถึงโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบพระคุณนักๆกันเลยเจ้าโอ้ยวันนี้มีสปาเรื่องน่าสนใจขนาดนักเลยเพราะฉะนั้นบัดท่าละเจ้าลุยกันเลยสำหรับเรื่องราวข่าวที่ จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่าจั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่า ผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จะเงี้ยเฮือไม่ยิงมดลูกมีปัญหามีลูกยากพ่อใจเงี้ยเฮือเป็นมันเอาแต่ละค่ะเนี่ยบ่ตันมีลูกมีเต้าเตือนเนี่ยนะเจ้ามดลูกจะมีปัญหาละก้าไอ้เนาะเอาขออนุญาตเช็คพอข้อมูลกันก่อน กรณีมีการแชร์ข้อมูลระบุว่าไผก็จ้างเตอะที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้วจะส่งผลกระทบต่อร่างกายกันถ้าว่าเป็นไม่ยิงจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกแล้วก็มีลูกยากส่วนป้อใจจะเงี้ยเฮือนะเจ้ามีลูกยากเหมือนกันหรือมันก็เป็นมันไปเลยตังกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ชี้แจงแจ้งเอิญมาว่าเนี้ย ยังบ่มีหลักฐานว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จะส่งผลต่อความสามารถในการมีลูกตึงไม่ยิงตึงป้อใจเนอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอเตอเจ้าบดีส่งต่อแล้วก็ขอความร่วมมือนะเจ้า บ่แชร์ต่อหรือว่าบ่ดีเจื้อข้อมูลเหล่านี้เพราะว่าเรื่องราวเขานี่เป็นข่าวปลอมเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ถูกต้องเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็การป้องกันตัวเก่าก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์เลยเนอะเจ้า ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง เพราะฉะนั้นแล้วบทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยยังมามีหลักฐานว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า จะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการมีลูกของตึงไม่ยิงตึงป้อใจนะเจ้าเนี่ยมีข่าวมาแบบไปเรื่อยไปเทยแต่ถ้าเกิดว่าเราส่งต่อกันแหมได้นะเจ้าก็จะส่งผลทำให้ผู้ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารแบบผิดๆก็ใจบดีกันไปบ่ม่วนบ่งันกันไปเหี่ยเพราะฉะนั้นบ่ควรจะส่งเลยเจ้า มาถึงแหมหนึ่งเรื่องต่อมาขี้ทราย ขี้ทรายนี่ก็เป็น มีก้ามีสินเนาะเจ้าบ่เดียวนี้นะทีนี้จั่วหัวเรื่องเอาไว้ว่าทรายธรรมชาติกู้ชนิดเป็นสินค้าห้ามส่งออกแต่ว่า ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อต่างๆเจ้าเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของทรายธรรมชาติกู้ชนิดเป็นสินค้าห้ามส่งออกตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเปิ้นเกลยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าถูกต้องข่าวเนี้ยเป็นข่าวแต่คณะรัฐมนตรีนะเจ้าเปิ้นร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์เรื่องกำหนดให้ทรายเป็นสินค้าต้องห้ามในการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรนะเจ้าตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอเพื่อเป็นการสงวนทรายซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญนะเจ้าไว้ใจกันกับอุตสาหกรรมในประเทศซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการปรับปรุงมาตรการควบคุมการส่งออกทรายแล้วก็ยกเลิกมาตรการควบคุมการส่งออกแร่ที่มีทรายเป็นส่วนประกอบนักหนาป่าป้านกันเลยเนอะเจ้าเปิ้นก็บอกมาอย่างง่ายๆกันเลยว่า ทรายซิลิก้าแล้วก็ทรายควอตซ์ถือว่าเป็นทรายที่ใช้ในอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ปะนักในบริเวณหาดทรายชายหาดชายทะเลเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมเนาะแก้วกระจกเซรามิกและทีนี้ทรายควอตซ์ก็เป็นทรายซิลิก้าที่มีคุณภาพสูงทนความร้อนอดได้ดีจะมีความแข็งแรงในการ ทำงานในอุตสาหกรรมการทนไฟกรองน้ำเพื่อที่จะให้ทนแห่งกระแตะกระแทกกระตอกกระตอนได้ดีนะเจ้าใจผสมกันกับเรซินหรือว่าอีพ็อกซี่อันนี้จะเสริมความแข็งแรงแล้วก็ใส่อื่นๆกันแหมเพราะฉะนั้นแล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าได้กำหนดข้อมูลเอาไว้แล้วเรียบร้อยที่นี้ ยกเว้นการส่งออกทรายในกรณีเช่นหนึ่งส่งออกเป็นตัวอย่างหรือว่าศึกษาวิจัยถ้าศึกษาวิจัยเอาไปแบบน้อยเดียวง่ามเดียวเนาะคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็ใช้ในปริมาณบ่เกินสองกิโลทีนี้กรณีที่ยานพาหนะนำออกนะเจ้าหรือเพื่อใช้ในยานพาหนะห้ามให้เป็นไปตามพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างเช่นเอาไว้ถ่วงสมดุลเฮือกาเอาไว้ป้องกันอัคคีภัยในเฮือกาตามอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยความปลอดภัยแห่งชีวิตในทะเลนะเจ้าอันนี้ก็มีข้อมูลแจ้งเอิ้นกันเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าไผเนี่ยบอกท่านบอกทำธุรกิจนะเจ้าขนทรายเอาไปขายต่างประเทศอันเนี้ยถือว่าผิดเลยเนอะเจ้าเป็นสินค้าห้ามส่งออกเนอะอ้าว ก็เป็นความรู้ใหม่เนาะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าบ่ได้เสาะหาเรื่องราวข่าวจะอี้มานำเสนอคุณผู้ฟัง จุ้มก็บ่สามารถที่จะมีความรู้อะไรอย่างมาเพิ่มมาเติมกันได้ เพราะฉะนั้นหันก็ติดตามรายการไจ้ไค่เล่าของเฮานี่นะสุดยอดบักกล้วยเต็ดกันของแต่เช้า มีความรู้แบบครอบจักรวาลกันเลยบ่เฉพาะก็ว่าการเรื่องสุขภาพต่ออันเนาะ เอาละทีนี้มาถึงแหมหนึ่งเรื่องต่อมาเจ้า อันนี้มากันที่ของกินของว่าละแม่นมาละเอนะ ทีนี้ก่อนเลยบอกกล่าวเอาไว้ว่า เอ่อ มีเรื่องของเยลลี่ เยลลี่มันเป็นขนม มันเป็นขนมไหมล่ะ <laughs> ออกเสียงภาษาไทยชัดเจนขนาดเลย ทีนี้ก็เลยมีการ เอ่อ เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะเจ้าตอนเนี้ย อย.เปิ้นก็เลยกวดสอบเยลลี่กัญชา ย้ำว่าจะต้องเข้มงวดกันนักขึ้น ซึ่งสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเฮ่งฮือ อย.ในช่วยกวดสอบกำเตอะเยลลี่กัญชาขนมแบบนึบๆเนี่ยคุณผู้ฟังเจ้าเป็นดีลำ ปะว่าละอ่อนกินแล้วมีอาการแพ้รุนแรงก็เลยจะต้องเข้มงวดแล้วก็แต่แต่ว่าว่ากันกับมาตรการกำกับดูแลพอกอยพร้อมเรียกร้องเปิดช่องทางห้ามเรื่องร้องเรียนกรณีได้รับความเสียหายจากนะจ๊ะอาหารผสมกัญชาเนาะคุณผู้ฟังปอไปถึงเปิดเผยรายชื่อผลิตภัณฑ์แล้วก็หาอาหารที่ขึ้นทะเบียนใจกัญชาอาหารเครื่องดื่มเพื่อผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงข้อมูลก่อนที่เปิ้นจะตัดสินใจซื้อพอซ้ำคนซื้อแล้วด้วยความบอกหูแต่แต่เจ้าว่ามันมีกัญชาผสมอยู่ในห้างเนี่ยเนาะปรากฏว่ามีข่าวละอ่อนไว้เพียงแค่แปดขวบไปได้เจ้าคุณผู้ฟังปหนึ่งปสองเนี่ยเนาะเกิดอาการแพ้รุนแรงหลังจากกินเยลลี่มันเป็นขนมละอ่อนละบอแต่ว่ามันมีส่วนผสมของกัญชาเจ้าซึ่งเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในกับแหมหลายๆกรณีหลังจากที่ปีที่ผ่านมามีการปลดล็อกกัญชาจากบัญชียาเสพติดแล้วก็เอาบัญชาเอากัญชานั้นมาใส่ในอาหารเจ้าทีนี้เมื่อวันพุธกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าทางด้านผู้ช่วยเลขานุการอนุกรรมการอาหารและยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์สุขภาพสภาองค์กรของผู้บริโภคนะเจ้าเปิ้นก็บอกกล่าวไว้ว่าขอเรียกร้องให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยขจายกวดสอบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวว่ามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายก็นะเจ้าผู้ประกอบการมีการแสดงรายละเอียดแล้วก็ส่วนประกอบของกัญชาแล้วก็มีการแสดงฉลากคำเตือนในผลิตภัณฑ์ก็พอไปถึงฮืออย.เนี่ยนำผลิตภัณฑ์นี้ไปกวดสอบหาสาร ที เอช ซี อืมที่เป็นส่วนผสมในกัญชาว่าเกินค่ามาตรฐานก็ก่อนถ้าว่าเอามาใส่ในอาหารเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ฟังแล้วก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายกันถ้าผิดกฎหมายเนี่ยนะเจ้า จะต้องสื่อถึงการกวดสอบผลิตภัณฑ์ต่อสาธารณะมีการสื่อสารกันตัวว่าเยลลี่นี้ผิดกฎหมายห้ามกินหรืออะไรอย่างต่างๆนะจ๊ะของกวดสอบแบบตีๆแยงๆทีนี้ทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเปิ้นก็เลยขอให้หน่วยงานเนี่ยกำกับพอกอยดำเนินการอย่างโว้ยเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคและก็เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือละอ่อนวัยเพียงแค่แปดขวบต่ออันเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ตอนนี้ยังหันว่ากัญชา ยังคงเป็นความเสี่ยงของผู้บริโภคถ้าเกิดว่าสวะเฮือเสรีจะอี้ต่อไปต่อเต้าเนี่ยนะเจ้าถูกกฎหมายกันไปติ๊กๆก็จะต้องมีระบบแล้วก็มาตรการกำกับดูแลที่เข้มงวดนะขึ้นนะเจ้าแต่แต่ว่าว่าจริงจังนะขึ้นก่อนที่จะมีผู้บริโภคเนี่ยเสียชีวิตจากการบริโภคอาหารผสมกัญชาดังกล่าวนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเรื่องราวการถ้าว่าอย.กวดปะแล้วก็ปะว่าอาหารผสมกัญชานี้มีค่าหรือสาร ที เอช ซี เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอันนี้จะมีความผิดเข้าข่ายตามมาตรายี่สิบหกวงเล็บหนึ่งเลยนะเจ้าในพระราชบัญญัติอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนาะในเรื่องของอาหารบ่บริสุทธิ์มีสิ่งอันตรายเจือปนอยู่อันเนี้ยก็จะมีความผิดตามมาตราห้าสิบแปดเพราะว่าถ้าฝ่าฝืนติดคอกสองปีปรับบ่เกิน สองหมื่น หรือตึงจำตึงปรับเลยนะเจ้าทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสภาองค์กรของผู้บริโภคเปิ้นก็เสนอแล้วก็ข้อเรียกร้องในการควบคุมการใช้กัญชาเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบในอาหารบอกว่าจะเป็นนะเจ้าปรุงสุกในร้านอาหารกาผสมในเครื่องดื่มกาหรือว่าอาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปต่างๆซึ่งขณะนี้แม้ว่าจะมีกฎหมายควบคุมกัญชาในอาหารตามประกาศกระทรวงแล้วระบุว่าไผจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกัญชาในอาหารเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แล้วก็ไผที่ประกอบกิจการร้านอาหารและต้องการใช้กัญชาเป็นส่วนประกอบนะเจ้าในกิจการร้านอาหารเนี่ยและ จะต้องปฏิบัติตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขแต่ก็ยังมีผู้บริโภคได้รับผลกระทบอยู่นักหนาบาบ้านเพราะฉะนั้นเปิ้นก็เลยเฮ่งฮึดชี้แจงกันอย่างด่วนๆกันเลยเจ้านี่ต้องขอบคุณข้อมูลข่าวสารต่างๆเราต้องขอบคุณสภาองค์กรของผู้บริโภคกันตัวนะเจ้าที่เอ่อเปิ้นได้มาติดตามกำกับตรวจสอบดูแลเพราะว่ามีการร้องเรียนเข้ามานักหนาปะป้านเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็จ้างเตอะนะจ๊ะคุณผู้ฟังที่มีปัญหาที่ข้องเกี่ยวกันกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็สามารถนะจ๊ะร้องขอร้องเรียนหรือขอความช่วยเหลือจากสภาองค์กรของผู้บริโภคกันได้เลยนะเชียงใหม่เฮามีละปูนเฮามีแล้วก็ทั่วประเทศในแต่ละจังหวัดก็มีสภาองค์กรของผู้บริโภคตัวเหมือนกันนะจ๊ะเรื่องนี้ฝากกันเอาไว้ตัวเนอะคุณผู้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเจ้าสามารถติดตามข้อมูลสปาไผ่ที่ชมไลฟ์วันนี้บัตตันนะเจ้าไผ่ที่ชมไลฟ์กันแล้วเรียบร้อยกดแชร์ให้จุ้งกันตัวเด้อไว้งามๆเจ้านะ ผู้ที่แชร์ผู้ที่ร่วมม่วนงานสันเล้ากับกิจกรรมของเราในวันนี้ก็จะได้รับของที่ระลึกกันไปตัวนะเจ้าเพราะฉะนั้นฟังส่งฟังแชร์ต่อไปแต่ว่าสิ่งที่จะต้องติดตามกันอย่างติดต่อเนื่องนะเจ้านั่นก็คือ Facebook Fanpage ของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงนะเจ้า เพจไว้เการู้เท่าทันสื่อแล้วก็เพจใจใครเล่าสามารถพอรายการย้อนหลังแล้วก็ภาพอินโฟกราฟิกต่างๆไปกันได้ตัวนะเจ้านี่คือเรื่องราวที่จงอยากให้นำเสนอแต่แต่ว่าว่ากันเนาะก็เป็นเรื่องที่เฮาบอกว่าว่าคนในครอบครัวของเฮาหรือคนที่เฮาฮักเนี่ยจะประสบเหตุเมื่อใดยามใดวันใดเนาะอืมฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าและต่อเนื่องกันมายังคงอยู่ในเรื่องของของคบกำกินเจ้ายังบ่เสี่ยงเพียงเตาอีเตื้ออ่ะทีนี้จงจะมีคลิปมาบอกกล่าวกันนะเจ้าว่าอ่า การกิน อะหยังต่างๆคือถ้ามันเป็นของกินก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะบอกว่าจะเป็นน้ำหวานก้านะเจ้าหรืออะหยังต่างๆเหล่านี้แต่ทีนี้การถ้าว่าเฮาบ่สบายขึ้นมาแล้วเปิ้นมีการแนะนำว่าเนี่ยตัวลูต้องลูไส้กะโอ้ตัวเจ็บหัวเจ็บเก้ากะโอ้ตัวปวดตัวตัวปวดตัวเมื่อยกะแล้วกินอันนี้ผสมกับอันนี้เนอะโอ้ยรับรองหายแซ่บมันต้องเปิ่งยาละอีว่ะคุณผู้ฟังจะเชื่อก็เจ้าเหมือนเรื่องเนี้ยบอกว่าเอาน้ำอัดลมมานะถอกใส่แก้วพอกเกลือเหี่ยหน่อยไผที่ลุต้องเนี่ยเราคุณผู้ฟังหน้าเปิดเสยอะกินเข้าไปเตอะอุ้ยรับรองเลยนะเจ้าช่วยแก้อาการลุตองได้ตัวโฮ้แต่ว่าคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราไปติดตามคลิปนี้ก่อนเลยเจ้าค่อนข้างน่าสนใจซึ่งเป็นคลิปจาก เอฟ ดี เอ ไทยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเจ้า
จากกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลว่าการดื่มน้ำอัดลมผสมเกลือสามารถบรรเทาอาการอ่อนเพลียขาดน้ำจากการท้องเสียได้นั้น อย.ได้ตรวจสอบและขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง เพราะการดื่มน้ำอัดลมผสมเกลือนั้นเป็นวิธีที่ไม่แนะนำสำหรับทดแทนน้ำและเกลือแร่ เนื่องจากในน้ำอัดลมมีปริมาณน้ำตาลสูงกว่าผงน้ำตาลเกลือแร่ และยังมีการอัดแก๊ส หากดื่มอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือทำให้อาการท้องเสียแย่ลงได้ โดยทั่วไปแล้ว เมื่อมีอาการท้องเสีย การดื่มน้ำละลายผงน้ำตาลเกลือแร่ หรือที่เรียกว่า โอ อาร์ เอส เป็นหนึ่งทางเลือกที่ช่วยทดแทนการสูญเสียน้ำจากการอาเจียนหรือท้องเสีย แนะนำให้จิบน้ำละลายผงน้ำเกลือแร่อย่างช้าๆ แทนน้ำ และควรดื่มให้หมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากเกินกว่านั้นไม่แนะนำให้นำมาดื่มต่อ นอกจากนี้เมื่อมีอาการท้องเสีย แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่ไม่เผ็ดหรือรสจัด และหากอาการไม่ดีขึ้น เช่น รับประทานอาหารไม่ได้ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง อุจจาระมีมูกเลือดปน มีกลิ่นเหม็นผิดปกติคล้ายกุ้งเน่า มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส ควรรีบไปพบแพทย์ ดังนั้น หากพบการเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียว่า ดื่มน้ำอัดลมผสมเกลือ ช่วยแก้อาการขาดน้ำจากภาวะท้องเสีย ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ต่อ
นั่นน่ะ ไปว่าไปเรื่อยเนาะอย่างที่บอกกล่าวกันไปนะเจ้าว่าน้ำอัดลมอ่าบอกว่าจะยี่ห้ออะไรอย่างก็จ้างเตอะน้ำอัดลมเนี่ยมันมีการอัดแก๊สเข้าไปเวลาเขากินแล้วเนาะคุณผู้ฟังเจ้าพอทอกเขากินใส่น้ำแข็งก็แกล้กก็แกล้กหน่อยซัดไปบึกบึกบึกแหมสักกำนะเออเออ แล้วก็ลมตั้งหูดังออกอีกคนว่าฟังเจ้าป้าโทษแม่เป็นเจ้าเตอะจงนี้หลับแป๊ดแต่ถ้าเกิดว่าฮ้อนๆมานี่นะคุณผู้ฟังเอาน้ำอัดลมเหี่ยแก้วใส่น้ำแข็งลงไปนะกินแล้วจะเอะกับไปมันเอะแต่แต่มันหวานเย็นจื่นใจขนาดเลยแต่กันถ้าว่าคนมาฟังเอาลุต้องนะเจ้านาอันเหลือตั้งสองนิ้วเนาะเปิดเสอะเยอะเพราะว่าเวลาต้องเขาสูญเสียน้ำในร่างกายเนาะเปิ้นบอกว่าให้กินเกลือแร่นักๆอ๋อง่ายๆเลยก็เอาเกลือเนี่ยกะพอกใส่อันน้ำอัดลมโพทั้งหวานทั้งเค็มรับรองท้องเสียรู้ต้องไฮแซบเฮากินแล้วนักเหลือเก่านะเจ้าเพราะว่าน้ำอัดลมเปิ้นบอกอยู่แล้วว่ามันอัดลมอัดแก๊สเข้าไปการถ้าเกิดว่าเฮากินก็จะยังเฮือขี้ปุ่มที่มันใกล้อึ่งปึ่งอยู่นี่แล้วเนี่ยนะเจ้าแบบสุมานะเจ้าคุณผู้ฟังจะตดกับบ่ตดจะเอะกับบ่เอะเนี่ยเนาะลุต้องอย่างเดียวเนี่ยเนาะส่งผลทำให้ท้องของเฮาอืดละเก่านะเจ้าอ่าฝากกันเอาไว้ตัวและทีนี้ บ่าบ่าเฮือทำตามคำแนะนำนี้เพราะว่าน้ำอัดลมเนี่ยนะเจ้ามีส่วนผสมของน้ำแล้วก็น้ำตาลแล้วก็อัดแก๊สเข้าไปก็ถ้าว่าคุณผู้ฟังมีอาการลุท้องอยู่เนี่ยนะเจ้าแล้วก็กินเข้าไปแหมซ้ำหายจะส่งผลทำให้อาการลุท้องของคุณผู้ฟังเฮ้อฉันจะไปโรงยาก่อนละเนออีแน่ๆเลยเจ้าเพราะมันจะหนักละเก่าเนาะเพราะฉะนั้นแล้วแล้วเนี่ยได้ออกกันถ้าว่าลุท้องแล้วเนี่ยนะกรณีสังเกตสังกาอาการตัวเก่าช่วงนี้หน้าฮ้อนแบคทีเรียนักมันใหญ่โวยคุณผู้ฟังกันถ้าเกิดว่าอาหารที่เราปรุงสุกแล้วใหม่สวะไว้สักกำนะเป็นฟองออกมาละเออถ้าเกิดเรากินนั้นนะคุณผู้ฟังเจ้าเอาลุตองสำคนกินของดิบของแดงลำลำยำหั่นซานี่ลาบนี่แอนเนาะพอกินเข้าไปแล้วปั๊บนะเจ้าก็จะส่งผลทำให้มีแบคทีเรียเข้าไปจัดการและเจ้าเราก็จะเป็นโรคอาหารเป็นพิษทางลุทางห้าคุณผู้ฟังเจ้าจุ้งก็เคยเป็นเกิดยาไม่ได้เป็นสองเตื้อแตบแซวอยู่คงยาปะเนาะสำหรับอาหารเป็นพิษเพราะว่าลุต้องขนาดนักทีนี้กรณีถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังลุต้องแต่ว่ายังบ่หักตะนะแต่ว่าอ๋อแต่ว่าแมลงกินลาบแต่ว่าแมลงกินซ่าโอ้กินยำอันนั้นน้ำจิ้มอันนี้รสเผ็ดลุบ่ได้ถ้าเกิดว่ามีอาการอ่อนเพลียพักผ่อนเพียงพอนะเจ้าคุณผู้ฟัง แล้วก็ของเฮาจิบเกลือแร่ที่เป็นเกลือแร่ตาแต่เจ้าไอ้ผง โอ อาร์ เอส เนี่ยเนาะมันจะเป็นสีส้มๆคุณผู้ฟังที่จุ้งเคยกินน่ะอ้าวถอกออกมาเจ้าแล้วก็ผสมผงเกลือแร่ทีนี้เปิ้นให้กินสมมติว่าเปิ้นผสมแบบหนึ่งขวดขวดปันนะเนาะขวดปันก็คืออ่าขวดในลักษณะทรงกลมเนี่ยนะคะเธอกินหมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือหนึ่งวันข้ามวันไปแล้วแช่ตู้เย็นกินได้ก่อนอันนี้บ่แนะนำเนอะเจ้าก้อยๆจิบไปเต้าๆเนอะสำหรับ น้ำเกลือแร่ดังกล่าวเนาะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังแตบแซวอยู่ที่สลีแล้วลุแล้วโอ้ลมลมขึ้นละอันตัวฮ้อนตัวเองนะเจ้ามีอาการเปลี่ยนไปทีนี้สุมานะเจ้าก็ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราขับถ่ายออกมามันมีกลิ่นเหม็นผิดปกติลักษณะคล้ายกุ้งเน่าบาดใจลายแล้วนะเจ้าแสดงว่ามันมีมูกมีเลือดผสมออกมาคุณผู้ฟังอาจจะติดเชื้อรุนแรงก็ได้ค่ะใช้หาหมอไวๆนะเจ้าอ่าขอให้แก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีและถูกต้องปลอดภัยที่สุดบ่ได้อย่างไปลาไปเลยนะฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าด้วยความห่วงใยขอบคุณแฮมเตอร์นึ่งนะเจ้าสำหรับคลิปคลิปนี้ จาก เอฟ ดี เอ ไทย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนอเจ้าไว้งามๆเลยอ้าวละนี่คือสปาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการใจไข่เล่านะเจ้าเหลือแฮมสัก เจ็ดแปด นาทีโหเวลามันหยังมาโวยว่องวันนี้ <laughs> เอาละเจ้าโวยบ่เป็นหยังเฮาก็จะยังคงมีอื่นๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมกันแหมตัวเนาะแต่ตีแน่ๆเจ้าตอนนี้คุณผู้ฟังเจ้าตอบคำถามกันเข้ามาอืมขอถามคำถามว่าขอถามคำถามว่า เดี๋ยวเนอะ น้ำอัดลม ผสมเกลือพอกแหมน้อยแก้ท้องเสียได้แต่ว่า ตอบกันเข้ามาเจ้าภัยจะใจดีบอกวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาท้องเสียแล้ววิธีการที่จะเอ่อ รักษาอาการท้องเสียอย่างไรบอกกันเข้ามาในไลฟ์กันได้เลยนะเจ้าส่วนท่านใดที่ติดตามชมไลฟ์กันอยู่แล้วตอนนี้ก็ตอบคำถามกันเข้ามานักหนาปาป้านฮับของรางวัลจากโตโยต้าเจียงใหม่กันเลยนะเจ้าช่วงนี้สนับสนุนโดยโตโยต้าโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเนี่ยวันนี้วันที่สิบแล้วเนาะวันพุธสิบเอ็ดเจ้าวันฮือสิบสองวันหนึ่งสิบสามป้าทอวันการหน้าวันที่สิบสี่เจ้าคุณผู้ฟังเข้าสู่ในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ทั่วโลกหูจักนะเจ้าเปิ้นก็เลยเอาเทศกาลเนี่ยเป็นเทศกาลแห่งความฮักเนาะส่งต่อความปรารถนาดีให้แก่กันและกันโตโยต้าเจียงใหม่เปิ้นก็เลยจัดกิจกรรมฉลองวันแห่งความฮักกันเลย Celebrate นะเจ้า Valentine's Day ความฮักเตื้อนี้ฟรีดาวกันไปเลยเจ้า <laughs> คุณผู้ฟังต้องการที่จะถอยรถกันใหม่วันนี้ขอนำเสนอ Toyota Yaris Ativ นะเจ้า หนึ่งจุดสอง Sport มาในรูปทรงรูปลักษณ์ที่คล่องแคล่วคล่องตัวและเปิ้นบอกว่าฟรีดาวสำหรับ Yaris Ativ ไปพอกันได้ที่ Toyota เจียงใหม่กันได้เลยนะเจ้า Toyota เจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลและยังจะมีสาขาสี่แยกซูเปอร์ไฮเวย์สาขาสันปะตองฝางจอมตองและละปูนกันตัวนะเจ้าไปใช้บริการกันได้ส่วนไผตี้ยังบ่าซื้อรถใหม่เตื้อเนี่ยใดกันต่อดีอ่ะบ่ยากเจ้าคุณผู้ฟัง ไปกันที่นี่ไปพอรถแต่ละรุ่นกันได้เลยนะเจ้าและถ้าเกิดว่าในขณะที่ไปพอรถแต่ละรุ่นเอารถหาไปกวดเช็คซ่อมสร้างได้ก็ได้ก่อนวันที่สิบห้านี้นะวันนี้วันศุกร์เนาะวันพุธก็จองได้เพราะว่าเปิ้นเปิดให้บริการวันเสาร์กันตัวหรือว่าจะจองวันที่สิบสาม สิบสี่ก็ได้และยิ่งอย่างจะต้องฟังไปส่วนรถก้าอะไรอะเจ้าที่คุณว่าฟังเอารถไปใช้บริการถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนโชคกาเอ่อเปลี่ยนไส้กรองแอร์ล้างแอร์อะไรอย่างต่างๆก็บริการต่างๆเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีกันได้เลยนะเจ้าสูงสุดถึง สี่หมื่น กันเลยเนาะแต่ว่าโปรโมชั่นลดราคาอะไรเนี่ยมียาวไปจนถึงสิ้นเดือนเพราะวันที่สิบแปดนะขอบคุณกันตัวเจ้าสำหรับช่วงเวลานี้เอาละเจ้าเน้นย้ำสำหรับเรื่องในวันนี้กันเลยเนาะสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รับชมรายการใจไข่เล่าของเฮากันอยู่เจ้า เป็นรายการที่สนับสนุนโดยโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่ สนับสนุนให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะเจ้าติดตามสื่อต่างๆบ่ว่าจะเป็นวิทยุพอโทรทัศน์พอ Facebook พอ ไอ จี Instagram พอลิงก์ต่างๆที่ส่งกันมาตั้งไลน์และมีการโฆษณาเรื่องราวของอาหารต่างๆกินแล้วจะอันจะอี้ได้หมดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนี้ใส่อันนั้นศูนย์อันนี้อ่ะพอคุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยนะเจ้าอยากให้หูเรื่องราวแบบตีๆแยงๆเมื่อติดตามรายการใจข้าเล่าของเฮานะเจ้าจะมีความกระจ่างชัดนักขึ้นในการที่จะฉลาดเลือกที่จะซื้อจะใช้จะเสพสื่อต่างๆเหล่านี้เพื่อความปลอดภัยของเฮาเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันไปไกลความจริงมันมีมาเมินแล้วเจ้าแต่ว่าในช่วงโควิดเนี่ยเฮาบ่ได้ไปตังใดเฮาก็จะอยู่กับหน้าจอสมาร์ทโฟนหรือว่าติดตามข้อมูลต่างๆทางโลกอินเทอร์เน็ตนักขึ้นทีนี้ไอ้หมูที่มันจะจูจะล่อยเฮาเนี่ยเจ้ามันก็จะมาในช่วงระยะเวลาที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับข่าวสารต่างๆนักขึ้นและในรูปแบบที่ผิดเพี้ยนอันที่มาที่เปิ้นมีแต่ก็มีอันที่เขาตั้งใจมาปลอมก็เปลอะเพราะฉะนั้นตั้งใจมาปลอมเนี่ยมันมากระจายให้เราได้หูนักขึ้นพอหูนักขึ้นเขาก็หลงเชื่อมันไปและประเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการในการที่จะก๊อปปี้เอาเอ่อโลโก้หรืออะไรอย่างต่างๆของสินค้าอื่นๆเข้ามาให้เราหลงเชื่อกดลิงก์ห้านเต็กอันนี้โอ้พอเลิศพอเถอโดนหูบสตางค์ออกเครื่องโทรศัพท์ไปก็นักหนาปาป้านกันแล้วนะเจ้าไผ่ที่มีแอปโอนตังในมือถือเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นการติดตามรายการใจแค่เล่านอกเหนือจากจะหูเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวต่างๆเหล่านี้แล้วจะยังคุณผู้ฟังได้ตระหนักถึงว่าอ๋อรายการใจแค่เล่าเคยบอกว่าจะอี้รู้นี่เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องแบบหูนักๆเอาไว้ก่อนเนี่ยเนาะแกนตาของแบบหน่วยใหญ่เอาไว้ก่อนเนาะเพื่อที่จะได้กรองข้อมูลเหล่านี้ให้ดีนะขึ้นแล้วเราจะได้บ่ต้องตกเป็นเหยื่อบ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารและยาหรือว่าการจุไล่ในรูปแบบอื่นๆเพราะฉะนั้นฝากแชร์ฝากให้คนได้เข้ามาติดตามรายการใจแค่เล่านักๆเลยนะเจ้าจะนำเสนอกันในกุวันศุกร์กันเลยและวันนี้เนี่ยมีผู้อำนวยการสถานีจากจังหวัดเชียงใหม่กว่าสามสิบสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณรายการนี้บอกว่าจะอยู่ตัดใดของเชียงใหม่ก็ได้ติดตามรายการของเฮานะเจ้าส่วนไผที่อยู่ที่จังหวัดลำพูนมีสองคลื่นนะเจ้าที่จะนำรายการนี้ไปรีรันออกอากาศแหมกำหนึ่งในวันติดเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณผู้ฟังที่ติดตามรายการกันอยู่เนี่ยนะเจ้ามีความสุขกันกับกู้ภารกิจแล้วก็ติดตามรายการของเฮากู้วันศุกร์นะเจ้าเน้นย้ำกู้วันศุกร์เมื่อแลงหลังเคารพธงชาตินั่งตกวงคดถวายเวินแวดขันโตกินข้าวกันอยู่พอดีเนี่ยนะเจ้าเนาะช่วงนี้น้ำพริกน้ำพริกหนุ่มออกกินทั้งวันอยู่เจ้า <laughs> ถั่วเน่าจอผักกาดกูต้องฟังจุ้งว่าหน้าหนาวปีนี้จุ้งกินจอผักกาดลำขนาดเลยเนาะ <laughs> ใส่ใจห้าสารสุขภาพกินอาหารฮ้อนๆนะเจ้าแล้วก็ใจจ้อนตัวเก่าเนาะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงอยู่กับเฮาไปแหมติดๆเต้าๆบอกว่าจะช่วงนี้เป็นต้นไปหรือตังใดก็จ้างเตอะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่ใจเรื่องของการสร้าง มลพิษหมอกควันกั๋นตวย นั่นก็คือเฮาเป๋นคนนึ่งตี้เฮาบ่สร้าง อย่างเช่นเอารถไปกวดเช็คตลอดเพื่อหื้อก๋านเผาไหม้ในรถสมบูรณ์ หรือเฮาบ่ดังไฟ เฮาบ่เผาไฟนะเจ้า เฮาจัดก๋านกับเศษวัชพืชของเฮาด้วยวิธีก๋านอื่นๆตี้บ่ใจ้ก๋านเผาเนาะ แล้วก็ขอหื้อถ้าเกิดว่าไผเยียะก๋านตังนอกตังปางอย่างตี้จุงบอกสวมใส่หน้ากากแบบ เอ็น เก้าห้า ป้องกันฝุ่นละอองขนาดน้อยนะเจ้าทะลุทะลวงอันขนหูดังก็กั้นบ่อยู่อ่ะมันจะพดเข้าไปในปอดของเฮาเนาะด้วยความห่วงใยนักๆเลยนะเจ้าเลยเถิดออกนอกเวลา <laughs> และวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วเดี๋ยววันศุกร์หน้ามาปะกันใหม่อย่างแน่นอนนะเจ้ามีรายการให้ได้ติดตามรับฟังกันส่วนนะเจ้าไผที่มีลูกหลานตานเต้านะเจ้าอันสี่ ห้า หกขวบก็ติดตามรายการป้าจุงจาได้วันพุธมางายที่สถานีวิทยุใกล้บ้านเหมือนกันนะเจ้าส่วนของวันนี้โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณทุกท่านปีเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานปารายการร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม อย่าเพิ่งเชื่อคำเขาอวดอ้าง ยกสรรพคุณมาเป็นแรงจูงใจ ช่วยลดความอ้วนอาการปวดเข่าให้เร็วไว เปลี่ยนคนผิวคล้ำให้กลายเป็นผิวขาวใส ยาวิเศษกว่าใครจะบอกว่าไม่มีจริง ยิ่งส่วนผสมสารสเตียรอยด์ใช้บ่อยๆมันก็ไม่ดี มีอันตรายจนถึงชีวิต เพราะว่ามันสะสมในร่างกาย ถ้าหลงเชื่อคำโฆษณา มันอาจนำพาทำให้เราถึงตาย ก่อนจะซื้อ ก่อนจะ
ไจ้ไค่เล่า